วิธีตรวจร่างกาย 1. ตรวจชีพจร ธรรมดาการตรวจโรคนั้น แพทย์จะต้องตรวจชีพจรที่ข้อมือก่อน เพราะชีพจรส่วนที่ข้อมือนั้น เป็นเส้นโลหิตที่เนื่องมาจากหัวใจตอนบน เมื่อหัวใจเต้นอย่างไร ชีพจรก็เต้นอย่างเดียวกัน แต่ชีพจรนั้นมี2แห่ง ที่ข้อมือ1แห่ง ข้อเท้า1แห่ง การตรวจชีพจรนั้น ประสงค์ให้รู้ความเป็นไปของโรค และเพื่อรู้อาการของโรคนั้นน้อยหรือมาก วิธีตรวจชีพจรนั้นต้องใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง หรือจะใช้นิ้วนางอีกก็ได้ ให้ตรวจที่ใต้ข้อมือ ห่างหัวแม่มือ ห่างจากข้อมือประมาณ1นิ้ว ให้วางนิ้วลงเบาๆก่อน ถ้าไม่พบที่เต้นตุ๊บๆ จึงกดลงให้แรงอีกเล็กน้อยก็จะพบ เมื่อพบแล้วให้เอานาฬิกาจับดูว่านาทีหนึ่งเดินกี่ตุ๊บ การตรวจต้องสังเกตว่าชีพจรเดินเร็วหรือช้า และหนักเบาประการใด ส่วนชีพจรเบื้องล่าง นั้นอยู่ตรงหลังเท้า ทางหัวแม่เท้า ห่างจากข้อเท้าประมาณ1นิ้วเศษ การตรวจต้องตรวจทั้งซ้ายและขวา ทั้งมือและเท้า การตรวจต้องสำเนียกว่าการเดินของชีพจรตอนล่างและตอนบนทั้งสองข้าง เดินเหมือนกันหรือต่างกัน เพื่อจะได้ข้อวินิจฉัยประกอบกับโรคนั้นต่อไป ลักษณะชีพจรสำหรับร่างกายที่เป็นปกตินั้น เดินเสมอ ไม่เร็ว ไม่ช้า ไม่ตื้น ไม่ลึก เป็นปานกลาง ไม่โต ไม่เล็ก เต้นเสมอกันทุกๆระยะ ดังจะได้อธิบายดังต่อไปนี้ 1.1 ปฐมวัย เด็กในวัยระหว่าง 1 เดือน ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 120 ถึง 125 ตุ๊บ 1 เดือนขึ้นไปถึง 3 เดือน ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 115 ถึง 120 ตุ๊บ 3 เดือนขึ้นไปถึง 6 เดือน ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 110 ถึง 115 ตุ๊บ 6 เดือนขึ้นไปถึง 1 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 105 ถึง 110 ตุ๊บ 1 ปีขึ้นไปถึง 2 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 100 ถึง 105 ตุ๊บ 2 ปีขึ้นไปถึง 5 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 95 ถึง 105 ตุ๊บ 5 ปีขึ้นไปถึง 10 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 90 ถึง 95 ตุ๊บ 10 ปีขึ้นไปถึง 16 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 85 ถึง 90 ตุ๊บ 1.2 มัชฌิมวัย อายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 20 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 80 ถึง 85 ตุ๊บ อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 30 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 75 ถึง 80 ตุ๊บ 1.3 ปัจฉิมวัย อายุตั้งแต่ 30 ปีถึง 40 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 70 ถึง 75 ตุ๊บ อายุตั้งแต่ 40 ปีถึง 50 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 65 ถึง 70 ตุ๊บ อายุตั้งแต่ 50 ปีถึง 60 ปี ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 60 ถึง 65 ตุ๊บ อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ชีพจรเดินนาทีหนึ่ง 50 ถึง 60 ตุ๊บ ตามข้ออธิบายหลักของชีพจรที่เดินเป็นปกตินั้น บางคนอาจไม่ตรงตามหลักที่วางไว้ก็มี แต่เป็นส่วนน้อย แม้จะคลาดเคลื่อนกันบ้าง แต่ไม่ได้ไกลกันนัก แต่หลักที่วางไว้ถือเป็นส่วนมากเป็นเกณฑ์ โดยเหตุว่าบางคนมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเป็นปกติเสมอ แม้อายุจะมากชีพจรก็เดินช้าผิดคนธรรมดา บุคคลทั้งสองประเภทนี้เป็นพิเศษมีบ้างก็น้อย ต่อไปนี้จะอธิบายลักษณะชีพจรที่วิปริตผิดปกติให้โทษต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. เดินตื้น เต้นเร็วพอประมาณแต่แรง เม็ดอย่างกลางและเดินเสมอ มีพิษร้อนเกิดขึ้นแต่ยังน้อย โทษนั้นเบา 2. เดินตื้น เต้นแรงและเร็ว เม็ดใหญ่ เดินเสมอ มีพิษร้อน โรคนั้นอย่างกลาง 3. เดินตื้น เต้นแรง เดินเร็วจนนับเกือบไม่ทัน เม็ดใหญ่ เดินเสมอ มีพิษร้อนจัด โทษปานกลางค่อนจะมาก ถ้าเม็ดเล็กมีพิษร้อนจัดมาก โรคชนิดนี้เป็นมาก 4. เดินลึก เต้นช้า เม็ดใหญ่ เดินเสมอ มีกำลังน้อย อ่อนเพลีย โรคนั้นยังน้อย 5. เดินลึก เต้นเร็ว เม็ดปานกลาง เดินเสมอ มีอาการให้ใจเหี่ยวแห้ง หิวโหย โรคพอประมาณ 6. เดินลึก เม็ดเล็ก เต้นเร็ว และแรง เดินเสมอ มีอาการให้สวิงสวาย อ่อนเพลียมาก ประกอบมีพิษ โรคปานกลางค่อนจะมาก 7. เดินตื้น เต้นเร็ว และเดินแรง เม็ดใหญ่หรือเล็กปานกลาง แต่เดินไม่เสมอ มีหยุดเป็นตอนตอน นาทีหนึ่ง 2-3 ครั้ง เดินสะบัด สะดุด กระแทกเป็นคราวๆ มีพิษร้อนจัดมาก บางคราวเพ้อคลั่ง โรคนี้หนักแต่ยังพอรักษาได้ 8. เดินลึก เต้นแรง และเร็วจนนับเกือบไม่ทัน เม็ดเล็ก เดินไม่เสมอ มีหยุดพักเป็นระยะระยะ บางคราวเดินสะบัด สะดุด สะท้อนขึ้น มีพิษร้อนภายในมาก ให้ร้อน กระวนกระวายใจ ระส่ำระสาย บางคราวถึงกับเป็นพักๆ โรคนี้ได้หนึ่งเสียหนึ่งยังพอรักษาได้ 9. เดินลึกบ้าง ตื้นบ้าง เต้นแรงจัดและเร็วมาก เม็ดอย่างกลางบ้าง เล็กบ้าง เดินไม่เสมอกัน ในระหว่าง 7-8 ตุ๊บ หยุดครั้งหนึ่ง เดินกวัดแกว่งเหมือนงูเลื้อย มีอาการดิ้นรน กระสับกระส่าย ร้อนเป็นกำลัง โรคนี้เป็นมาก ธาตุไฟจวนจะแตก ได้หนึ่งเสียสอง 10. เดินลึกมาก เร็วจนนับไม่ทัน เม็ดเล็กที่สุด เดินไม่ปกติ มีหนัก เบา เหมือนนกกระพือปีก คือ เดินเร็วที่สุดประมาณ 9-10 ตุ๊บ แล้วกลับเดินช้าดังจะหยุดประมาณ 5-6 ตุ๊บ แล้วกลับเดินช้าดังจะหยุด แล้วกลับเดินเร็วอีกเป็นพักๆ ในระหว่างนาทีหนึ่งหลายครั้ง บางคราวเดินเหมือนเป็ดไซแหน คือ เดินเร็วที่สุดแล้วหยุดพักชั่วคราว แล้วเดินเร็วอีกในระหว่างนาทีหนึ่งหลายครั้ง มีอาการสลบไสลไม่รู้สติสมปฤดี โรคนี้เป็นมากที่สุด แล้วแต่ธาตุไฟ ได้หนึ่งเสียสาม